ครับ ในวิดีโอนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการ <coughs> สร้าง Input ที่เป็นประเภท Radio แบบอันเดียวนะครับ สร้างได้อันเดียว สร้างยังไงนั้นเรามาดูกันครับ Single Go ครับ ประกาศฟังก์ชันขึ้นมา Radio ครับ อันนี้เป็น Radio อันเดียวเท่านั้นนะครับ ในวิดีโอถัดไปจะพูดถึง Radio List ครับ พารามิเตอร์ที่จะส่งให้ก็คือจะมี <coughs> name ของ radio ใช่ไหมครับ ส่วนของส่วนที่เป็น value ครับ แล้วก็ส่วนที่เป็น text ครับ เอาละครับ เราก็ return ผลลัพธ์ไปเลย radio name value อันนี้ก็เช็คเช็ค value แล้วกันครับ แล้วก็ว่างเปล่า ใส่เงื่อนไขเพื่อตรวจสอบครับ เท่ากับ checked ครับ name value แล้วก็ใส่ attribute ถ้าหากว่าผ่านการตรวจสอบว่ามันถูกเลือกไว้นะครับ <coughs> อืม เราลองไปเรียกใช้งานกันดูนะครับ ลบทิ้งครับ อันนี้คอมเมนต์ไว้ก่อนก็ได้ครับ Radio name อะไรครับ student ไอ ดี แล้วกัน value สมมติคือ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง รหัสนักศึกษา ชื่อ วี และพงษ์ครับ เราลองไปดูผลลัพธ์กันดูนะครับ อ่า เราก็ได้ radio กลมๆมาอันหนึ่ง แต่เราลืมเอาค่าที่เป็น text มาแสดงครับ กลับไปครับ นี่ครับ วรรคสักนิด แล้วก็ text มาแสดง ดูผลลัพธ์ครับ นี่ครับ ได้ radio สำหรับเลือก สำหรับเลือก ถ้าเราส่งค่า check value ค่าที่ถูกเลือกไว้แล้ว ศูนย์ศูนย์หนึ่ง มันต้อง radio มันต้องเป็นในสถานะติ๊กไว้แล้วนะครับ ลองกด refresh อีกรอบครับ อืม ไม่ได้ผล ต้องไปดูกันครับ เป็นเพราะ attribute ของ radio นั้นไม่จำเป็นต้องมีเท่ากับครับ checked ก็เช็ค checked ไปเลย เราก็กลับไปดูผลลัพธ์อีกรอบครับ อ่า ไม่ได้ เกิดกับอะไร เกิดเพราะอะไร อืม กลับมาดูที่โค้ดกันอีกครั้งครับ อืม อ๋อ คือมันประกาศชื่อซ้ำกันครับ เราต้องไม่ซ้ำกัน ครับ ต้องเปลี่ยน ลองอีกครั้งครับ อืม กลับไปแก้โค้ดอีกครั้งครับ ต้องมี checked ครับ ถูกแล้ว ครับ ก็ได้ผลแล้วครับ เมื่อกี้ประกาศตัวแปรซ้ำกัน กับพารามิเตอร์ที่ส่งมา ตรงนี้ครับ ตอนนี้เราก็ได้ฟังก์ชันสำหรับในการสร้าง radio แล้วนะครับ สำหรับในวิดีโอถัดไปนั่นจะเป็นการพูดถึงการสร้างฟังก์ชัน radio list ที่ถูกได้ข้อมูลมาจาก array นะครับ เอาข้อมูล array ภายใน array นั้นมาสร้างเป็น radio list จะทำยังไงนั้นต้องติดตามวิดีโอถัดไปครับ ในวิดีโอนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ